โอ้พี่น้องมาครับผม นี่ นี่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 ต้มอึ่งอีกแล้วต้มอึ่งอีกแล้วมื้อเนี่ย เนี่ยบ่ได้ต้มให้พี่น้องในเมืองดอกมื้อนี้ก็ได้ <laughs> นะ เออกินให้มันคักๆรวดพี่น้องนะฮะ กินให้มันจนหนำใจนะเขาเอื้อน เขาเอื้อนกินให้มันจนหนำใจ เออ อึ่งหน้าแล้งมันแซ่บอยู่แล้วครับผมเอา บ่ต้องอย่างมากมายดอกเบิดเราค่อยตักไหม อึ่งหน้าแล้งอึ่งหน้าแล้ง กินตุนไว้เขาเอื้อน <laughs> เออเพื่อบ่ให้มันอยากอีก มาพี่น้องมามา ข้าวเหนียวครับผม เอา ขาดเจียวบ่เป็นหยัง เนื้อตัวผู้ อืม บ่ต้องอย่างมากมายดอก อืมอืม หลงฤดูมาอึ้งอะไรพี่น้อง สำหรับพี่น้องถามผมนะฮะ ไข่แบบใดที่พี่จ่าบ่กินแบบนี้ครับผมนะฮะอ้าว นี่ มันจะเป็นลักษณะเป็นเมือกนะฮะนี่ผมสีบ่กินเลยนะ นะครับผมสีเอาออกเลย นะครับ คือผมตอบไป อ่าหลายหลายหลายคำตอบเลยเลยพี่น้องเลย หนึ่งก็คือมันเป็นความชื่นชอบของผมเองนะฮะ ถามว่ามันกินได้บ่มันกินได้แหละ อืมมันกินได้ อืม หลายคนยังไม่เข้าใจเรื่องของอึ่งฝนแรก นะครับหรืออึ่งหลงฤดูเนี่ย ยังไม่เข้าใจดี เขาต้องรู้ก่อนนะฮะว่าอึ่งประเภทเนี้ยนะฮะอึ่งปากขวดอึ่งโกกหรืออึ่งเผาเนี่ย โดยโดยธรรมชาติของมันอีหลีนะฮะมันจะอยู่ในป่า มันอยู่ในป่า พี่น้องหลายคนก็ถามผมพี่จ่าบุญยังเมาบ่ยังเมาบ่ มันไม่ได้ออกมาสู่แสงไฟครับผมอึ่งพวกเนี้ยนะฮะมันอยู่ในป่าพูนนะ แล้วก็ซุมื้อนี้นะฮะวิวัฒนาการมันก็ หรืออ่าการทดลองการเลี้ยงนะครับก็มีที่มีอึ่งเลี้ยงอยู่นะฮะพี่น้อง นะฮะก็สิมีอึ่งเลี้ยงอยู่ ซึ่งอึ่งเลี้ยงก็หากินได้ทั่วปีนะครับปีนึงนี่กินได้ตลอดนะครับกินได้ตลอด แต่ว่าในส่วนตัวของผมนะ มันก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับผมนะครับคนที่บริโภคอึ่งดูๆบ่อยๆเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะรู้ เอา ไข่ตัวนี้แหละที่พี่จ่ากิน เป็นแบบนี้ อืม ใบสมง ต้มใส่แล้วมันหอมนะสมแซ่บ หรือถ้าพี่น้องนะฮะแยกบ่ออกนะครับใครที่มัน อ่ากินแซ่บหรือกินบ่แซ่บนอกจากนะฮะเฮาเมืองในรูป อ่ารูปลักษณ์ของไข่มันแล้วนะครับ มีวิธีนึงก็คือการค้ำเมืองทองมันนี่ นะค้ำเมืองถ้าถ้าท้องเป็นแก่นๆนะครับเนียนๆนั่นแหละแสดงว่าใครที่กินแซ่บ แต่ว่าถ้าค้ำแล้วท้องมันเป็นแบบเละๆเป็นนิ่มๆน่ะ เปิดออกเมืองนะฮะ จากสองตัว ต้มหม้อใหญ่เมื่อ อันนี้ตัวผู้นะ ตัวผู้คางจะดำ ตัวแม่คางมันจะออกสีมนๆเป็นด่าง บ่มีขี้เหงื่อบ่มีแมงไม้บ่มีหยังอย่าไปถามหา ต้มเปื่อยๆนะ หลายคนก็บ่กิน หลายคนก็บ่เคยกิน หลายคนก็อยากลอง ผมขอแนะนำนะ อย่าไปหาลองนะพี่น้องนะครับมันบ่แม่นแนว นะครับ มันบ่แม่นแนวดอก ปีนี้ถือว่าได้กินเร็วนะนะครับกะต้นเดือนเอ้ยปลายปลายเดือนมีนาเข้าสู่เดือนเมษานะครับหน้าร้อนร้อนคักอีหลี แต่ว่าข่าวอุตุเพิ่นว่าฝนสิตกประมาณวันที่ห้าที่หก ถ้ารุ่นอีก โอ้ แซ่บพี่น้องนะครับอันนี้เป็นอึ่งธรรมชาตินะครับนะอึ่งจากป่าธรรมชาติเลยนะครับมันจะออกประมาณนี่แหละ คือฝนที่มันตกครั้งแรก นะครับของฤดูนะครับครั้งหนึ่งครั้งสองแค่นั้นครับผมนะฮะครั้งแรกอาจจะอ่าอาจจะพรีเมียมแน่นะฮะ เพราะครั้งสองเนี่ยมันอาจจะกระแสพื้นเขานะครับแต่ว่ามันอาจจะ อ่าใช่ไหมล่ะคือตัวไข่มันก็สิบ่ค่อยมีแล้วงี้แม่พี่น้องนะครับแต่ว่านี่แหละ ฝนแรกของปีมันสิพรีเมียมแบบนี้ครับผมนะแล้วก็เรื่องที่ผมบอกนะครับในเรื่องของอึ่งนะครับทุกมื้อนี้มันเป็นมันมีอึ่งเลี้ยงพร้อมพี่น้องนะครับเลี้ยง เขาเจ้าก็เลี้ยงธรรมชาตินี่แหละนะฮะแต่ว่าก็ คือมันสิกินอันนี้อึ่งพวกนี้คือมันจะ สังเกตนะฮะว่าเขาเจ้าสิเอามาขายปีนึงอ่ะแทบทุกทุกเดือน นะฮะแทบทุกเดือน นะครับกับกับว่าต้องอย่างมากมายดอกนะครับในเรื่องของความแซ่บความอย่างนี้ในส่วนตัวของผมนะฮะผมมักอึ่งที่มันออกมาจากธรรมชาติแบบนี้นะครับกินให้มันตรงฤดูพี่น้องคือจังไข่มดแดง นะฮะถ้าไข่มดแดงหนาเนี่ยมันสิแซ่บ นะครับถ้าหนาอื่นก็ต้องเป็นมดแดงอัดกระป๋องแน่เนี่ยมัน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 ต่างกันอยู่พี่น้องนะครับมันต่างกันลองกินเมืองนะฮะลองกินดูๆแล้วพี่น้องจะแยกแยะแยกความแซ่บความอย่างมันออก นะฮะก็ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับด้วยอีอย่างทั้งมวลประการใดนะครับผมก็อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละของตัวผมเองพี่น้องนะครับผมมักผมแซ่บแบบนี้ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องได้ฟังซื่อๆนั่นแหละนะครับหลายคนก็ยังอยากกินน้ำผมนะฮะหลายคนก็อยากลองกินหลายคนก็ อ่าบ่เคยเห็นอึ่งประเภทนี้นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้นะครับพี่จ๋าบ่เคยเห็นเลยแบบนี้นะครับ ทางพุ่นมันบ่มีพี่น้องนะครับนะฮะทางพุ่นมันบ่มีนะครับผมนะฮะอึ่งพวกนี้มันสิอยู่ตามป่าอันเต็งรังเด้อพี่น้องเด้อนะฮะมันสิอยู่ตามป่าเต็มรัง อ่าทางทางโซนบ้านพวกผมเนี่ยนะฮะเขาเอิ้นเป็นป่าเต็งรังครับผมนะฮะมันสิมาอยู่ตามพวกนี้นะครับทางภาคใต้น่าจะเป็นป่าดิบชื้นบ่เขาเอิ้นแม่นบ่อืมส่วนมากที่มีแต่อึ่งยางแม่นบ่เอออึ่งยางไอ้ตัวลายๆเนี่ยนะครับที่ส่วนมากมันสิอยู่ตามคลองน้ำนะครับเออมันก็อยู่ป่าคือกันนี่แหละแต่ว่าบางทีมันไปเล่นแสงนะครับไปเล่นแสงเล่นไฟเล่นอย่างเนี้ยนะช่วงหน้าฝนก็ไปหากินแมงเม่าแน่หั่นล่ะอันนั้นอึ่งยางครับผมมันคนละอึ่งกับตัวนี้แต่ว่าถามว่าถ้าแซ่บคือกันบ่กับไอไอตัวนั้นน่ะนะฮะไอตัวนั้น กระดูกมันอ่อนกว่านะครับกระดูกมันอ่อนกว่าตัวนี้แต่ว่าความแซ่บอีดีนะครับในส่วนตัวของผมนะอันนี้แซ่บกว่านะครับเป็นสิบเท่าเลยครับผมนะฮะแซ่บบ่ต้องเอียงมากมายดอกเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมนะฮะพี่จามที่รู้แล้วนะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนหน้าร้อนนะครับของประเทศไทยแล้วล่ะนะครับเดือนเมษายนนี่โอ้ยเดี๋ยวไปทางใดก็ต้นไม้กำลังปงไม้แดดนี่โอ้โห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 พี่น้องก็รักษาสุขภาพเจ้าของเนี่ยก็แล้วกันนะฮะพยายามอย่าอยู่กลางแดดกลางแจ้งหลายพยายามจะอยู่ที่มองที่มันอบอ้าวนะฮะเพื่อป้องกันการเกิดโรคลมร้อนครับผมหรือ heat stroke เขานี่แหละนะครับมันอันตรายนะโรคนี้นะฮะกับว่าต้องอย่างมากมายดอกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับมาพบพ้อกันมื้อหน้าว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆแบบนี้คือเขานะฮะสำหรับมื้อนี้บ่ต้องอย่างมากมายสวัสดีครับผม